วันนี้นะคะเพจะมาแต่งคอสนะคะ เป็นมากินะคะ จากเรื่องมหาเวทผนึกมารนั่นเองค่ะ จะบอกว่าเป็นตัวละครที่2แล้วนะที่ได้คอสนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่ม makeup กันนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าเนื่องจากคอนแทคเลนส์ที่เราอุตส่าห์แบบว่าสั่งทิ้งไว้มันยังมาไม่ทันและเชื่อว่าขนส่งดองของแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ปัญหาขนส่งเยอะนะคะ อีฉันก็เลยทำการไปซื้อคอนแทคเลนส์ด้วยตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่ารู้สึกว่ามันจะเสี่ยงมากๆเลยก็เถอะแต่ว่า เพื่อที่ทำให้คนดูไม่รอนานเนาะเราก็ต้องพยายามทำอะไรให้มันดูรัดกุมและรวดเร็วที่สุดนะคะ วันนี้นะคะการ makeup ของเราเรายอมรับว่าตัวละครนี้มันสวยมากๆสวยมากๆๆๆๆๆๆซึ่งเราแอบมีการคิดหนักมากๆในการกว่าจะแบบว่ารังสรรค์ makeup นี้ออกมาได้นะคะเพราะว่าไปนั่งดูมาหลายคลิปแล้วก็นั่งดูรูปคอสเพลเยอร์มาหลายคนมากเลย วันนี้เพจก็เลยจะมาลองแต่งให้ดูนะคะ จริงๆตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีบางคน request มาเหมือนกันว่าอยากจะให้แต่งนะคะ ก็ต้องขอบคุณ costume ในวันนี้ด้วยนะคะไปเริ่มกันเลย โอเคค่ะ แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วนะคะ จะบอกว่าคอนแทคเลนส์ที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวคอนแทคเลนส์แบรนด์ไทยนะ เดี๋ยวเพจจะขึ้นลิงก์ให้นะคะจะขึ้นชื่อให้จะขึ้นลิงก์สีให้มันใกล้เคียงกับตัวของมากิมากที่สุดนะคะ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะคะ คิ้วเราอาจจะไม่ได้กบอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าคิ้วเราค่อนข้างจะใกล้เคียงอาจจะกบแค่หลักคิ้วนะคะ อันดับแรกเลยก็คือแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวของบำรุงหน้าก่อนเนาะในการที่เราจะแต่งหน้าทุกครั้งนะคะ ควรลงบำรุงก่อนนะคะ เพื่อที่ทำให้อะไรคะ เพื่อที่ทำให้เครื่องสำอางติดดีขึ้นจ้า ฉันดีใจมากเลยนะที่แบบว่าหลายๆคนอะเอาวิธีการแต่งหน้าของฉันอะไป adapt ใช้แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันดีมารีวิวมันดีแล้วก็หลายคนที่มาพูดว่าเฮ้ยที่แต่งหน้าเป็นอะก็เพราะเพเลยนะอะไรแบบนี้คือเพรู้สึกดีใจมากๆนะคะ คือเราทำคลิปมาเราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าคนดูอะจะเอาคลิปเราเอาไปปรับปรุงใช้หรือว่าจะเอาไปลองทำเองหรือเปล่านะคะ แต่เราเหมือนทำเพื่อความสบายใจส่วนตัวมากกว่า คือแบบอยากทำก็คือทำอะไรทำนองเนี้ยนะคะ พอเราลงได้อย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะโอเคค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นกาวแท่งนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ในการที่เราจะกบคิ้วกันนะคะ โอเค ในการแต่งหน้าเลยเราจะแค่กบคิ้วข้างหลังนะคะ เพื่อที่แบบว่าคือตัวละครมากิอะสังเกตไหมว่าตัวละครน้องเขาจะมีแบบ คิ้วข้างหลังที่มีความแบบว่า มีความแบบกระดกขึ้นไปนะคะ เราจะทำการกบให้คิ้วข้างหลังพอค่ะ ใช้รองพื้นนะคะ ลงบริเวณทั่วหน้าค่ะ จะบอกวันพื้นวันนี้จะใช้เป็นของ Fit Me นะคะ เวลาถ้าสังเกตดีๆเนื้อรองพื้นมันจะไม่ได้เข้ากันแบบ 100% นะคะ แนะนำว่าให้แบบ ให้เขาเรียกอะไรดีอะให้คนเนื้อก่อนให้แบบเนื้อมันเข้ากันนะคะสำหรับบางยี่ห้อเนาะ สามารถแต้มไปได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้รองพื้นใช้ พับนะคะ ในการเกลี่ยหรือว่าใครชอบแปรงใครชอบมือก็สามารถใช้ได้เต็มที่ค่ะ3 2 1เราจะใช้เป็นตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ในการที่เราจะกลบจุดด่างพร้อยนะคะ แล้วก็กลบพวกแบบคิ้วข้างหลังเราเนาะเพราะว่าเราอยากจะให้คิ้วเรามันเชิดขึ้นในวันนี้นะคะ แบบรอยดำหรือว่าใต้ตาแบบนี้ก็สามารถกลบได้เลยนะคะ ค่อยๆที่จะใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆ tap ไปในบริเวณที่เราคิดว่าเราจะกลบมันเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งนะคะ วันนี้เราใช้ของ 4U2 เพราะว่า 4U2 เขามีความแบบติดดีมากๆนะคะ เราจะใช้เป็นพับนะคะ ในการลง หรือว่าจะใช้เป็นแปรงก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่อยาก คือถ้าใครถนัดแปรงก็ใช้แปรงนะคะ คือยอมรับเลยนะคะว่าวันนี้เป็นการ makeup ที่เพรู้สึกว่าก็เป็นแอบเป็นตัวละครที่ยากและง่ายนะคะ ในเวลาเดียวกัน เพราะว่ามันยากตรงที่ว่าเพไม่รู้เพจะแต่งยังไงนะคะ แต่มันก็ง่ายตรงที่ว่ามันไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะนะคะ มันไม่ได้ฮาหรูฮาหราขนาดนั้นนะเป็นตัวละครแบบค่อนข้างที่จะ basic นะ เราขออนุญาตให้โฟกัสบล็อกตาก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะเขียนตาก่อนอันดับแรกเนาะ เราใช้เป็นแปรงหัวแบบบานๆพุ่มๆอย่างนี้เลย <laughs> ก็ค่อยๆลงนะคะ เราจะลงให้มันดูแบบบางๆนะคะ ไม่ได้ดูหนามากนะคะ แล้วก็จะเว้นตรงกลางไว้นะคะ ให้แบบว่ามันมีความแบบมีร่องไว้ตรงกลางไว้นะคะ เพื่อที่แบบมันจะได้เห็นเหมือนกับว่ามันเป็นชั้นตาแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็ลงสูงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าสองข้างมันจะได้มีความแบบ เท่ากันอะไร everything นิดนึงเนาะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้เป็นสีอ่อนนะคะ ลงตรงกลางคู่นะคะ
ใช้สีอ่อน
จากนั้นเราจะสังเกตว่ามันจะมีชั้นพับตาตรงนี้ใช่ไหมที่นิ้วเพขีดอยู่อุ้ยรู้สึกว่ามันแน่นๆนิดนึงอย่าใช้มือปาดนะไม่งั้นเละนะ เราก็จะทำการลงอย่างนี้นะคะ เพื่อที่แบบว่าเส้นขอบตาเรามันจะได้ชัดนิดนึงนะคะ เส้นพันชั้นพับตาเราไม่ได้ชัดหน่อย วันนี้รู้สึกว่าเสียงออกแนวแบบแมนเหลือเกิน หรือว่าเพราะวันนี้ฉันกินของเผ็ดเยอะวะ เกี่ยวกันไหมเกี่ยวกันไหมแบบกินของเผ็ดเยอะแล้วเสียงแมนอะไม่น่าเกี่ยวนะ มันจะมีความแบบว่าคัดเบ้านะคะ ให้แบบมันมีชั้นตาขึ้นมา ปัดออกนิดนึงนะคะ เราใช้มือเบานิดนึงเนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างนะสีเดิมเลยแหละ แล้วก็เขียนข้างล่างให้แบบว่ามีความเป็น dolly eye เบาๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ dolly eye จ๋าขนาดนั้น ไม่ได้ดูให้แบบรู้ว่าแบบนี่คือ dolly eye นะ มันจะประมาณนี้นะคะ พอเราแต่งประมาณนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะไปที่คิ้วกันค่ะ บางมากนะคะ character นี้ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แทนการใช้สีเขียวนั่นเอง เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะกลืนกับวิกนะคะ แล้วมันจะดูไม่เด่น ดูแล้วน้องยังไม่คมนะคะ เราจะใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ ฉันไม่รู้ว่าคนอื่นต้องการคมเบอร์ไหน แต่ฉันต้องการคมแบบคมมากๆนะ น้องเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะคิ้วตรงมากนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องเขียนตรงมากเช่นกันค่ะ คือเราก็ไม่อยากให้เส้นหนาไป เราก็ไม่อยากให้เส้นบางไปไง get ใช่ไหม เราจะเขียนขอบตาล่างด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ ให้ตามันดูแบบว่าตามันดูคมนะคะ ใช้อายไลเนอร์ค่ะ ในการกรีดตานะคะ ขอตั้งใจนิดนึง <laughs> ในการกรีดตา เพราะว่าเราเกรงว่าเราจะกรีดตาแล้วพลาดนะคะ เราขอตั้งใจนิดนึงในการกรีดตา เพราะเราเกรงว่าเราจะกรีดตาแล้วพลาดนะคะ ต่อไปนะคะขาดสิ่งสำคัญตรงนี้ไม่ได้เลยก็คือการดัดขนตานะคะ ก่อนที่เราจะใส่ขนตาทุกครั้งแนะนำให้ดัดขนตานะคะ ถึงบางทีจะตัดช่วงนี้ออกไป แต่ก็เทปนี้ไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไฮไลท์จมูกกันด้วยการที่แบบว่าใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ในการที่จะไฮไลท์นะคะ อันนี้คือจะพยายามไฮไลท์จมูกให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ จากนั้นเราค่อยใช้เป็นเขาเรียกไงดีล่ะ อายแชโดว์สีขาวนะคะ ในการลงเข้าไปที่ตรงปลายจมูกนะคะ แล้วตรงหัวจมูกเพื่อเพิ่มความให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ มาติดขนตาปลอมกันค่ะ ขนตาปลอมที่เราใช้วันนี้จะเป็นขนตาปลอมแบบ 3 มิตินะคะ คือจะมีค่อนข้างที่จะฟุ้งหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป่าให้หมาดๆนะคะ ก่อนที่จะติดแบบนี้นี่เอง ขนตาล่างนะคะ เราจะตัดแล้วค่อยๆติดทีละเส้นนะคะ ค่อยๆใช้แหนบติดนะ มันอาจจะเป็นงานที่ละเอียดหน่อยนะ เอาจริงๆว่าแอบมือสั่นเหมือนกัน มันก็จะได้ในรูปแบบมานี้นะคะ จากนั้นใช้อายไลเนอร์นะคะ เขียนในบริเวณที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ขนตามันเพิ่มมานิดนึง
หลังจากที่เรานะคะก็ได้ทำการแบบแปะขนตาอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการไฮไลท์กันไฮไลท์เนี่ยอันนี้เพจจะพยายามปัดอ่อนๆนะเพราะไม่ได้อยากให้ไฮไลท์ให้แบบมันเข้มมากไม่ได้แบบว่าอยากไฮไลท์หน้าไหม้ขนาดนั้นนะคะ เพจจะปัดอ่อนๆนะคะ ให้มันดูแบบมีมิติขึ้นมาเฉยๆนะคะ เพจรู้สึกว่าการปัดไฮไลท์เข้มทุกตัวละครมันก็ดูไม่ work นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราใช้สิ่งที่เรียกว่านะว่า Photoshop นะ
เราไม่อยากทาให้ปากมันแดงเป็นชะนีขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ในการกลบปากนะคะ ให้ปากแบบว่ามีความแบบพื้นขาวเพื่อที่จะลงสีลิปได้ง่าย ๆนะคะ เราใช้เป็นลิปสีส้มนะ ใช้คำว่าสีส้มแบบส้มอิดๆหน่อยอะแล้วก็ค่อยๆทานะคะ จริงๆก็คือทาให้มันไล่เฉดออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อที่แบบว่าเราอยากได้ลุคที่มันดูละมุนอะไม่ใช่แบบสีแดงอะ get ใช่ไหมมันจะได้ดู soft กว่ากันนิด นึงนะคะ
Complete look แล้วนะคะ ใครที่ชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า ถ้าอยากจะให้ทำคลิปวิดีโออะไรออกมาอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เพจจะพยายามทำให้ถ้าเพจทำได้นะ ก็บ๊ายบาย see you later.